ค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่จะมา ใช้ สตูดิโอที่แสนสวยงามของพวกเรา ซึ่งเราก็จัดทำขึ้นเพราะว่าอยากจะรับใช้พระเจ้าและอยากรับใช้พี่น้องในการพูดคุยหนุนใจเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็อยากจะหนุนใจจากหนังเมื่อวานที่ดู หนังเมื่อวานที่ดูกับลูกก็คือชื่อเรื่องว่า The Bicycle Thief เป็นคนขโมยจักรยาน แล้วก็ ในเรื่องนั้นมีพ่อที่เป็นคนยากจนคนหนึ่งแล้วก็มีครอบครัวครอบครัวเขาก็มีภรรยามีลูกประมาณห้าขวบแล้วก็มีลูก แบบเบาะ เล็กๆคนหนึ่ง แล้วก็ครอบครัวจนมากนั้นสามีคนนี้ก็ไปรู้เรื่องข่าวของเอ่อของการงานมาแล้วก็เลยบอกภรรยาว่าเขาจำเป็นต้องการจักรยานเพราะว่าต้องการจักรยานเนี่ยไปเพื่อที่จะ ขับไปทำงานเพราะว่างานนั้นก็ต้องการ ยานพาหนะในการขับไปในที่ต่างๆผู้ชายคนนี้ก็ภรรยาเมื่อได้ยินสามี อยากได้จักรยานเพื่อจะไปหางานทำภรรยาก็เอาพวกผ้าปูที่นอนอะไรไปซักทำความสะอาดแล้วก็เอาไปขายซึ่งขายก็ไม่ได้ราคามากนักแต่ก็เพียงพอสำหรับซื้อจักรยานเขาก็ซื้อจักรยานได้คันหนึ่งเมื่อเขาซื้อจักรยานได้แล้วเขาก็ขับไป หาทำงานขับไปทำงานเขาก็ได้งานอย่างที่เขาตั้งใจไว้แต่ในขณะที่เขาทำงานก็มีคนขโมยจักรยานของเขาไปเขาวิ่งไล่ตามแต่ก็ไม่ทันเมื่อไม่ทันงานของเขาซึ่งต้องใช้ยานพาหนะในการคือจักรยานไปในที่ต่างๆก็ ไม่สามารถจะทำได้เขาก็เครียดมากก็พาลูกเล็กที่ห้าขวบนั้นไปเพื่อจะตามหาจักรยานไปตามหาทั่วไปหมดเขาไม่ได้สนใจเลยว่าลูกตัวเล็กๆของเขาเนี่ย วิ่งตามเขาต้องวิ่งตามเด็กคนนั้นก็ต้องวิ่งตามพ่อไปทุกหนทุกแห่ง แล้วพ่อก็เครียดสมองของเขามีแต่ว่าจักรยานจักรยานเขามองจักรยานทุกคันเครียดทุกอย่างมองหาคนแล้วก็ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอะไรเลยเขาวิ่งพล่านทั่วทั้งเมือง แล้วก็ไปเห็น ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคนกำลังคุยกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งแล้วก็จำได้ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นคนขโมยจักรยานเขาแต่เขาตามเด็กหนุ่มนั้นไม่ทันเขาก็เลยไปหาคนคนแก่คนนั้นผู้ชายชรานั้น หาแล้วก็ผู้ชายชรานั้นก็เข้าไปในโบสถ์เพื่อนมัสการพระเจ้าแต่คนนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นที่โบสถ์ที่อะไรก็ตามตื้อให้ผู้ชายคนนี้บอกที่อยู่ของ ของเด็กคนนั้น แล้วในที่สุดเมื่อตื้อมากๆเข้า ผู้ชายคนนั้นก็ยอมยอมบอกยอมบอกที่อยู่แต่เขาก็ยังไม่ยอมแค่นั้นก็บอกผู้ชายบังคับให้ผู้ชายคนแก่คนนั้นพาไปด้วย ดังนั้น เมื่อในที่สุดแล้วคนแก่คนนั้นก็ได้ทีเผลอก็วิ่งหนีไปเขาวิ่งหนีไปเขาก็ ไปไปหาเองเขาหาเองก็ไปปรากฏว่าเขาไปเจอจริงๆเจอเด็กคนนี้แล้วเจอเด็กคนนี้ก็ไปแบบเขย่าตัวเด็กคนนี้คาดคั้นแต่ก็ไปค้นหาในบ้านซึ่งตำรวจก็ไปด้วยแต่ว่าก็ไม่มีตัวเขาเองเกือบจะถูกคนอื่นรุมประชาทัณฑ์ ในการทุบตีแต่ว่าดีที่ว่าตำรวจมาทัน ในในเรื่องนี้ก็ยังไม่จบแค่นี้ ก็คือพ่อคนนี้ก็ลูกก็ไม่ได้กินต้องวิ่งตามเขาเหเร่ร่อนแล้วเกือบลูกจะเกือบแบบเกือบอันตรายถูกรถชนหลายครั้ง ในเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าหลายครั้งความเครียดของเราความวิตกของเราเนี่ยมันทำให้เราทำอะไรหลายอย่างที่ผิด คือทำอะไรโดยไม่คิดทำอะไรโดยโดยความความความกังวลที่เกินเกินเหตุไปทำให้คนเราขาดสติ เมื่อเราขาดสติเราก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และหลายครั้งเราไม่ได้ดูว่าสิ่งที่มีค่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวเรา อย่างเช่นผู้ชายคนนี้เขากำลังวิ่งหาโดยไม่ได้คิดเลยว่าลูกของเขาเนี่ยวิ่งตามมาแล้วไม่รู้มันอยู่ไหน ลูกตัวเล็กๆเขาวิ่งตามคนไป แต่ปรากฏว่าได้ยินเสียงว่า เออเด็กจมน้ำเด็กเด็กจมน้ำเขาก็วิ่งมาเขาก็คิดถึงลูกเขาเขาแบบตาเหลือกเลยวิ่งแบบไปหาไปหาคิดว่าลูกจมน้ำแต่ในที่สุดลูกของเขาไม่ใช่เป็นคนที่จมน้ำแต่เด็กคนอื่นจม สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราคิดว่าบางอย่างเนี่ยเรามองบางสิ่งบางอย่างในความกระวนกระวายทำให้เราจดจ่ออยู่กับทางบางทางมากจนเราไม่ได้สนใจทางอื่นใดเลย เราจดจ่ออย่างเดียวจักรยานจักรยานอย่างเดียวแล้วก็ทำให้เรื่องอื่นๆเรามองไม่เห็นเรามองไม่ได้เห็นลูกเล็กๆเรามองไม่เห็นว่าเออนอกจากไอ้งานเนี่ยมันน่าจะมีงานอื่นที่จะให้เราทำได้ไม่จำเป็นที่เราจะต้องจดจ่อโฟกัสในสิ่งเดียวจนจนเราไม่ได้คิดเผื่อสิ่งอื่นเอาไว้ทำให้คนอื่นๆก็มีปัญหาไปพร้อมๆกับเราดังนั้นในในบทเรียนนี้ในที่สุดชายคนนี้ไม่ได้จักรยานที่คนอื่นขโมยไปคนนั้นอาจจะเอาไปขายแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยและตัวของเขาเองเครียดมากพอเครียดมากเขาทำอะไรรู้ไหมคะเขาไปขโมยจักรยานของคนอื่นและครั้งนี้เขาไม่รอดเหมือนเด็กนั้นเขาถูกตีแต่ยังดีที่ลูกของลูกชายเล็กๆมาแล้วก็คนเจ้าของจักรยานก็สงสารเมื่อสงสารก็ยอมปล่อยตัวไปหนังก็จบแบบเศร้าๆแบบนี้แต่หลายครั้งเราก็ปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ยจบแบบเศร้าๆด้วยก็คือว่าเราความกระวนกระวายของเราทำให้คนข้างๆเราคิดไม่ออกไปพร้อมๆกับเราเครียดไปพร้อมๆกับเราเหนื่อยไปพร้อมๆกับเราถ้าเรามีปัญหามีมีความทุกข์อะไรก็ตามเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขมาหาพระเจ้าสงบอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้ารอคอยว่าพระเจ้าจะนำเราไปในทิศทางไหนอย่าให้เราสรุปว่าโอ้ทางนี้ฉันไม่ได้ทุกอย่างจบเลยถ้าเราสรุปอย่างนั้นทางเราก็ต้องตันเพราะเรามองอยู่ทางเดียวและในขณะที่ทางประตูหนึ่งปิดพระเจ้าอาจจะเปิดประตูอื่นๆเอาไว้รอเราก็ได้ซึ่งถ้าเรามัวแต่มองประตูเดียวนั้นเราก็พลาดจากการมองประตูอื่นๆด้วยนั้นวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะมาพูดหนุนใจก็ยังไม่คุ้นเคยกับวิดีโอเท่าไหร่นักแต่ก็จะพยายามอย่างดีที่สุดเพราะว่าอยากจะหนุนใจ พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในปัญหาทั้งหลายที่มีขอให้ได้รับการปลดปล่อย และในความเหน็ดเหนื่อยก็ขอให้หายเหนื่อย ในความเจ็บป่วยก็ขอให้หายป่วยนะคะ Happy Valentine's Day ค่ะ